เปิดประวัติ เอิงพิศุทธินี ลูกสาวสรพงศ์ชาตรีกับภรรยาคนแรก พิมพ์จันทร์ใจวงศ์ สำหรับสรพงศ์ชาตรีนะครับ ศิลปินแห่งชาติเจ้าของผลงานการแสดงกว่า 500 เรื่อง เสียชีวิตจากโรคมะเร็งปอดด้วยวัย 71 ปี วงการบันเทิงร่วมแสดงความอาลัยต่อการจากไปของอดีตนักแสดงรุ่นใหญ่สำหรับชีวิตครอบครัวของคุณสรพงศ์ชาตรีกับภรรยาคนแรกคุณแอดพิมพ์จันทร์ใจวงศ์มีบุตรร่วมกัน 3 คน คือเอิงพิศุทธินี เอมพิศรุต และอ้ำพิธกฤษสำหรับคุณเอิงพิศุทธินีเทียมเสวตเคยมีงานแสดงในวงการบันเทิงและพิธีกร และยังเป็นแอร์โฮสเตสได้เข้าพิธีแต่งงานกับแฟนหนุ่มนักบินบอลชาติชายเมื่อปี 2560 โดยมีหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลเป็นประธานในพิธี ซึ่งหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลเป็นผู้ชักชวนเอกสรพงศ์ชาตรีเข้ามาอยู่ในวังละโว้ของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนุสรมงคลการ เป็นจุดเริ่มต้นของงานแสดงครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2512
คุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชมทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง